ทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับผ่านท่านโฆษกนะครับด้วยความกรุณายิ่งของท่านนะครับ วันนี้ผมแทนคุณจิตติศักดิ์นะครับประธานชมรมสันติประชาธรรมนะครับได้มายื่นเรื่องขอกราบเรียนท่านในเรื่องนี้นะครับก็คือขอให้มีการตรวจสอบปัญหาการเรียกรับสินบนจากผู้บริหารสถานศึกษาที่มีการจัดจ้างรถ โดยสารนักเรียนไปทัศนศึกษานะครับ สืบเนื่องจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมรถบัสทัศนศึกษาไฟไหม้นะครับเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับที่ผ่านมาซึ่งนำมาซึ่งความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศไทยและสร้างความเจ็บปวดแก่ประชาชนทั้งประเทศนะครับโดยในแต่ละปีมีนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตไม่น้อยกว่า สองพัน รายนะครับโดยไทยเป็นอันดับสองของโลกที่มีสถิติการเสียชีวิตบนท้องถนนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับทางชมรมได้รับข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุ หนึ่งของโศกนาฏกรรมดังกล่าวที่นอกจากเกิดจากความไม่ปกติของรถที่มีการติดตั้งถังบรรจุแก๊ส ซี เอ็น จี เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแล้ว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้ดำเนินการขยายผลไปยังบริษัทที่เป็นเจ้าของรถบัสดังกล่าวแล้วแต่ทางชมรมยังได้รับแจ้งเบาะแสว่าสาเหตุที่บริษัทต้องมีการปรับปรุงดัดแปลงรถให้เป็นไปในสภาพดังกล่าวที่เกิดเหตุนั้นนะครับเนื่องและได้รับว่าจ้างให้นำรถมาวิ่ง ให้บริการรับส่งเด็กนักเรียนและครูนะครับอาจมีความเป็นไปได้นะครับจากข้อมูลที่ได้มานะครับว่ามีการเรียกรับและจ่ายสินบน หรือเงินทองจากงบประมาณจัดจ้างรถ บัสทัศนศึกษาจนอาจเป็นเหตุให้ต้องมีการกดราคาและคุณภาพของรถบัสให้ต่ำลงซึ่งจากข้อมูลที่ได้คืออาจจะมีการทุจริตคอร์รัปชันในเรื่องงบประมาณในการดำเนินการเกี่ยวกับรถโดยสารขนส่งนักเรียนและครู แบบครบวงจรหรือไม่นะครับคือมีผู้รับผู้จ่ายผู้เรียกร้องนะครับโดยจากข้อมูลที่ผู้ประกอบการรถโดยสารรับจ้างได้ให้ไว้นั้นพบว่าทางบริษัทต้องยอมจ่ายเงินทอนคืนให้กับผู้บริหารโรงเรียนเพื่อให้ได้งานนะครับซึ่งเป็นเงินกว่า ร้อยละสี่สิบของเงินงบประมาณในการจัดจ้างนะครับทำให้ผู้ประกอบการต้องลดต้นทุนโดยการจัดหารถที่มีคุณภาพมาตรฐานต่ำอายุการใช้งานที่นานมากและมีการดัดแปลงปรับแต่งเพิ่มถังแก๊สเพื่อให้เดินทางได้ในระยะทางที่ไกลขึ้นโดยไม่ต้องเสียเวลาแวะเติมเชื้อเพลิงการขาดอุปกรณ์ในการดับเพลิงประตูฉุกเฉินที่ใช้ไม่ได้จริงรวมทั้งเหตุปัจจัยต่างๆเช่นความประมาทและขาดทักษะในการช่วยเหลือผู้โดยสาร ความประมาทและอาจเกี่ยวข้องกับการรับผลประโยชน์ของผู้ประกอบการที่กระทำผิดหรือการไม่มีมาตรการที่รอบคอบรัดกุมในการสุ่มตรวจรถโดยสารที่ต้องรับจ้างให้กับสถานศึกษาต่างๆนะครับ ดังนั้นกับผมนะครับจึงได้นำมากราบเรียนต่อท่านประธานสภาให้ได้มีแนวทางในการตรวจสอบเบาะแสต่างๆที่ผ่านกลไกสภาและประสานไปยังรัฐบาลเพื่อให้ดำเนินการขยายผลตรวจสอบเกี่ยวกับกรณีที่ได้รับทราบว่ามีการทุจริตงบประมาณในการจัดจ้างรถโดยสารสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับไม่ใช่เฉพาะกรณีที่เกิดเหตุแต่อย่างเดียวนะครับรวมถึงกรณีอื่นๆด้วยนะครับเพราะอย่างล่าสุดเมื่อคืนนี้ก็เกิดเหตุไฟไหม้ด้วยแต่แน่นอนนั่นเกิดจากการที่ ชาร์จ power bank ไว้นะครับแต่ว่าถ้าหากว่ารถมีระบบรักษาความปลอดภัยรักษาเรื่องป้องกันเรื่องอัคคีภัยนะครับปัญหาไฟไหม้เหล่านี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าหากมีมาตรการความปลอดภัยสำหรับรถที่ต้องรับส่งนักเรียนรับส่งประชาชนโดยเฉพาะรับส่งนักเรียนหรือสัญญาณไฟที่ชัดเจนนะครับมีการกำหนดมาตรการความปลอดภัยสำหรับรถโดยสารที่ต้องใช้แก๊สและการการทั้งรวมทั้งการสร้างวินัยในการเคารพกฎหมายและการบังคับใช้กฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดจริงจังนะครับโดยเฉพาะมาตรการในการดูแลเด็กเล็กนะครับหรือชาย รีสเตนนะครับการออกกฎหมายที่ห้ามเด็กนั่งข้างหน้าการจัดหาอุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับอายุสัดส่วนของเด็กและความเข้มงวดกวดขันเพื่อตรวจจับดำเนินคดีกับผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับรวมทั้งอยากให้ท่านประธานนะครับได้ผลักดันให้มีกรรมาธิการ ในเรื่องของความปลอดภัย สาธารณะนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีการสูญเสียชีวิตนะครับปีหนึ่งนะครับประมาณ สองหมื่น กว่ารายนะครับแล้วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมที่เราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกแล้วก็ การอยู่ร่วมท้องถนนกับรถที่ ไม่มีความปลอดภัยนะครับก็เหมือนกับเราอยู่ใกล้ๆกับระเบิดเวลาที่รอคอยวันระเบิดนะครับแล้วก็ยิ่งรถโดยสารสาธารณะนะครับเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีผู้สูญเสียเนี่ยจำนวนมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับเป็นเพื่อเป็นการยับระงับยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดกับเด็กนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปบนท้องถนนนะครับซึ่งจะเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศประเทศชาติบ้านเมืองต่อไปครับจึงนำกลับเรียนด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ชนทุกท่านนะครับ ท่านประธานรัฐสภาและประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านวันมูหะนอมทานะครับได้มอบหมายให้ผมคัมภีร์ ดิษฐากรนะครับโฆษกประธานสภาผู้แทนราษฎรมารับเรื่องราวร้องทุกข์ที่คุณแทนคุณจิตอิสระประธานชมรมสันติประชาธรรมนะครับได้มายื่นหนังสือซึ่งประเด็นที่คุณแทนคุณนะครับได้พูดถึงไปแล้วก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในทุกเรื่องโดยเฉพาะในเรื่องของ การ วิชอบในการจัดหารถนะครับก็คงจะต้องดูประเด็นนี้เป็นสิ่งสำคัญด้วยประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือประชาชนโดยทั่วไปก็ต้องได้รับความปลอดภัยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะครับมิฉะนั้นแล้วเราก็จะเกิดโศกนาฏกรรมอย่างที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นะครับก็จะนำกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรและประธานรัฐสภาได้ดำเนินการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับดำเนินการต่อไปนะครับตามที่เสนอข้อเสนอมาครับขอบคุณ